สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม EAFC25 นะครับผม โดยวันนี้เป็นวันแรกที่เกมเปิดตัวให้เล่นนะครับ สำหรับคนที่ซื้อเป็น Ultimate Edition นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปทดลองเล่นในโหมด Kick Off กันเลยดีกว่า ในภาคนี้จะมีโหมด Rush นะครับ เป็นการเล่น 5 ต่อ 5 นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นโหมดที่สนุกพอสมควรนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นในโหมด Classic Match กันก่อนดีกว่า ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับภาคนี้ ขอเล่นเป็นทีมรักเหมือนเดิมนะครับผม เป็นอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ซึ่งทั้งสองทีมจะมีคิวลงเตะในวันอาทิตย์นี้ครับ เป็นศึกชิงจ่าฝูงนะครับผม อาร์เซนอลเขาเป็นชุดสีดำนะครับผม แมนซิตี้เป็นเสื้อฟ้ากางเกงขาวนะครับผม ในภาคนี้เหมือนจะมีการปรับแท็กติกได้เยอะขึ้นนะครับ แต่ยังปรับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องลองมั่วๆไปก่อนนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นเราสามารถเปลี่ยนลายการวิ่งของมาร์ติเนลลี่ได้นะครับ จะเป็นการหุบเข้ากลางหรือจะแบบให้อยู่ริมเส้นตลอดนะครับ เดี๋ยวเราเอาเป็นแบบที่เขาตั้งไว้ให้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปลองทดสอบปรับทีหลังนะครับ น่าจะปรับได้เยอะพอสมควร เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันดีกว่า ตอนนี้โอดิการ์ดเรื่องจริงเจ็บนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งเป็นเอ็นวาเนลี่มาแทนเลยนะครับ ซึ่งเรื่องจริงอาร์เตต้าไม่น่าจะส่งตัวจริงนะเอ็นวาเนลี่ เมื่อคืนอาร์เซนอลฟอร์มไม่ดีครับ สู้กับอตาลันต้าไม่ดีเลยนะครับ เสมอกันไป 0-0 ไม่รู้เจอแมนซิตี้จะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า วันนี้จะปรับไม่เยอะนะครับ เล่นกันที่ 4 นาทีนะครับ ความยากอยู่ในระดับ World Class นะครับ ค่อนข้างมั่นใจพอสมควร
A game that should be chock full of drama here at the Emirates.
กดสี่เหลี่ยมเป็น Format Intro นะครับ
Plenty to look forward to as Arsenal play host to Manchester City.
ผม น่าจะมีซีนที่เข้ามาเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับมาแล้ว
And we'll have the action live on EA TV. Well, no doubt about it, gunning for victory. The home side tonight. We're in North London, the home of Arsenal. I'm Derek Ray, and keeping me company here on the commentary gantry is Stuart Robson.
เอฟเฟกต์ ค่อนข้างสวยพอ สมควรนะ ครับ เป็นฟอนต์ที่ใช้ในการแข่งจริงนะครับ
All about action from the Premier League in this case.
ฟอนต์นี้
It's Arsenal facing Manchester City.
มี นัก เตะลงสนามให้ดูหลัง
Thanks, Derek.
จากที่ภาคที่แล้วไม่มีนะครับผม
Well, often we talk about the tactics, individual players, players that are missing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
น่าจะ โดนเรียกร้องเข้ามาเยอะนี่เป็น โซแคมเบลครับ ตำนานกองหลังของอาร์เซนอล
Which of these teams has the right attitude today
Is the big question.
สำหรับคนที่ชอบแบบ ดูไปเรื่อยนะครับ ก็สามารถกดดูได้นะครับ ก่อนที่จะเล่น สำหรับคนที่อยากเล่นเลยก็กดข้ามไปได้เลยนะครับ <laughs> นี่ครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ฮาวเวิร์ด ซาก้า ดิแคนไลส์นะครับผม แล้วก็มาจับมือก่อนนะครับ สร้างเป็นมิตรภาพของแมตช์นี้ <laughs> ก่อนที่จะไปหวดกันจริงนะครับในเกม ปาเต้เป็นกัปตันทีมนะครับ แทนโอเดกา ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มันเปลี่ยน auto มาให้เลย
And this is the Arsenal starting 11. William Saliba starts alongside Gabriel in central defence.
นี่ครับ ผม
Declan Rice starts alongside Thomas Partey in the centre of midfield.
มี กราฟิกค่อนข้างสวยครับ โชว์เหมือนตอนแข่งจริงนะ
And in this tactical setup, they have just the one player in attack.
ครับผม
Introducing the starting players for Manchester City. Ederson is the goalkeeper. Ruben Dias plays alongside Manuel Akanji in central defence.
เอนเดอร์สัน กวาดิโอ อา การยี่
Bernardo Silva plays with Mateo Kovacic in the centre of midfield.
ดิ อาสเลวิส ซิลวา โควาซิชเดอะบ รอยน์
And handed the task of playing up front is Erling Haaland.
โดกู ฮา แลนด์ แล้วก็ ซาวินโญ่ โอเค เริ่มเล่นโดยอาร์เซนอลนะครับ ไคฮา แวร์ต
And so the match is underway.
ไปที่เด็คแคนไลส์ เอ็นวาเนลลี่ ไปที่เบนไวท์ รู้สึก gameplay มันจะต่างกับ 24 อยู่นะครับผม
Partey. Rice with it.
ไม่รู้จะเล่นยากหรือง่ายขึ้น
Martinelli.
แล้วแมตช์แรกก็ซ่าปรับเป็น World Class เลยครับ
Arsenal struggling to keep the ball.
ไม่รู้จะ เล่นไหวหรือเปล่า นะครับ ซาวินโญ่ เหมือนตัว
City pushing forward with options available.
ชื่อนักเตะจะเล็กพอสมควรครับ แล้วฮาแลนด์ลูกนี้ไม่ล้ำหน้า ล้ำครับผม
Oh, that goes down as a wonderful save. But hang on, offside is the decision here.
กราฟิกน่าจะสวยขึ้นนะครับผม นี่ลาย่าเซฟได้ครับ โชว์เซฟ นี่ครับ กล้องจับมาที่ลาย่าเลย ถึงแม้จะล้ำหน้า โชว์เซฟไปหนึ่งที กาเบรียล ซาริบา เอ็นวาเนลลี่ ส่งลูกนี้ช้า
Has won the ball.
วาริโอดักได้ โดกู แล้วหาเล่นได้อีกแล้วครับผม โอ้โห
It is the opening opening.
ตาข่ายแทบขาดได้ยิงลูกนี้ เอลิงบอลฮาเลน ลาย่าเอาไม่อยู่ฮะลูกนี้ เมื่อคืนเซฟจุดโทษได้นะครับ สำหรับลาย่าที่ เจอกับอาตา
Here it is again, and credit to the goal scorer, but you have to ask questions of the keeper.
ลันตา แต่ลูกนี้เซฟไม่ ไหวครับฮาเลนกดด้วย
He's got to have that near post covered, isn't he?
ขวาโอ้โห
No wonder he's frustrated with himself.
แสกหน้าไปเลยครับ โดนนำไปแล้ว 1-0
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
แล้วมันเหมือนเปลี่ยนความยากด้วยครับ เป็น professional <laughs> น่าจะต่อให้แล้วตอนนี้ ต้องปรับอัตโนมัติหรือเปล่า
Saka.
ซาก้าไหลมาที่ฮาวเวิร์ด ฮาวเวิร์ด ช้าลูกนี้ฮาวเวิร์ด
Defending.
เอมาเนลลี่ส่งไปทางซ้าย
Still
ดิแคนไลท์ปั่นลูกนี้ ติดแอนเดอร์สันนะ
to push that away.
มาที่ เบนไวท์
Who can he play it to?
เอ้าส่ง แล้วซาก้าไม่รับบอลครับลูกนี้
Arsenal have given it away.
Happy birthday to Sasha Walker, celebrating today from Grandad Stan and Gran.
And it will be an Arsenal free kick.
ได้ฟาวล์ลูกนี้อาร์เซนอล จะสอนยิงฟรีคิกนะครับผม ไกลไหมครับลูกนี้ไม่น่าจะยิงส่งสั้นกันดีกว่า
Partey. And promising stuff from Arsenal.
มา ที่ซาก้า ลูกนี้
Textbook defending inside the box. Well, an aimless clearance, and that was down to the pressure. Lewis.
ไปที่เลวิส เดบรอย
And City have possession once more.
โดนแย่งครับปาเต มาที่ซาก้าทางขวา เป็นไว้เติมเกมแล้วนี้เรายังหาช่องส่งไม่ได้ครับตรงนี้ส่ง ออกไปเลยครับซาก้า
And keeping it on the ground, slightly off target, however.
โควาซิชมาที่โดกูครับผมเป็นไว้หลุดตำแหน่งไปแล้วตรงนี้
That's useful play.
เป็นไว้ยังลงมาช่วย ทันครับ
With the threat posed. Trying to handle the pressure.
เหมือนการบังคับจะยากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามัน
Declan Rice.
ยังไม่ชินนะ เป็นภาคใหม่ เป็นวาเนลลี่ เป็น ไว้
Ben White.
ซาก้า ส่งนี้ไม่ตรง
Read it well. De Bruyne. Doku. Volland. Arsenal did well to win back possession.
แล้วซาก้าหลุดมาทางขวาตรงนี้
Arsenal being afforded too much room.
ตบเข้ากลางไม่ผ่านนะ ซาก้าแย่งอีกทีนึง
Cutting the ball back. Oh, good defending to stop a decent-looking attack.
ไม่ได้ยิงตรง นี้ครับ
Pressure applied.
Silva. Haaland. Perfect challenge. Ben White.
ที่เป็นไว้ มาร์ติเนลลี่ได้โอกาสลูกนี้ยิง ยังติดบล็อกนะครับผม
But a goal kick the outcome.
แล้วไม่ได้ลูกเตะมุมด้วยลูกนี้ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ 1 นาที หมดเวลาครึ่งแรกครับ โดนนำไป 1-0
Home of Arsenal.
จากเออร์ลิง ฮาแลนด์ครับ เดี๋ยวต้องปรับแท็กติกนะครับ เอาเอ็นวาเนลลี่ออก ส่งทอสซาลงมาครับ ตัวเดียวพอครับ
So back in business here, City with the lead, but they won't be taking anything for granted. Well, that's a fine pass.
บอลทิ้งซาวินโญ่
De Bruyne. And terrific defending to stop them progressing.
แล้วดิคไลท์ส่งได้สวยครับ แล้วทางซ้ายไม่หลุดนะครับ
Declan Rice. Lacking a distinct sense of rhythm at the moment. Lewis. Akanji has it. Jeremy Doku. And with that, the attack fizzles out.
ไปแล้วบูกาโยซาก้าทางขวา
Arsenal finding space on the wing.
ตบเข้ากลางยัง ไม่ผ่าน
And credit is due for that good piece of defending. Well, that's how to keep the opposition at bay. Silva. Counter-attacking chance. Oh, nice ball over the top. And Konsa. Teammates around him.
แล้วหลุดมาแล้วเดคไลท์ส่งมาไคแวตยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ1-1
The goalkeeper.
จากคายฮาวเวตนะครับผม แล้วกดท่าดีใจยังไงวะนี่
Goal again. And what a wonderfully weighted pass this is. And what a strike by Havertz.
ดิฉันไลแอสซิสต์ให้คาย ฮาแวร์ตซัดไปเรื่องนี้
That really is a clinical finish.
ไม่เหลือครับ 1-1อันนี้เป็นการสอนการปรับแท็กติกนะครับ
There was no stopping that.
เดี๋ยวน่าจะต้องไปเรียนรู้กันอีกทีนึง จริงๆมันก็น่าจะคล้ายๆ
So underway again here on the back of that leveller.
กับ ภาคที่ แล้วนะ
Havertz.
Holland.
โอ้โหโดกูกระชากลูกนี้
Very quick thinking there.
เรา ออกไปแล้วครับ
Well, it clearly was deflected, so it will be their throw-in. Could cross it in here.
ไม่ใช่เดอะบรอย เดอะบรอยยิงลูกนี้
Chance missed.
ออกไปนะ
And a big chance at that, Derek.
เดอะบรอยทรงผมยังเหมือน
In the driving seat there.
รู้สึกภาพนักเตะจะสวยขึ้นนะครับผม
Jurrien Timber.
การเล่นอาจจะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
Teammates available.
ยังมี จังหวะส่ง
Well, the ball back to City here.
จังหวะยิงที่แบบยังต้องปรับอีกเยอะนะครับ
Well, the Arsenal fans are driving
โดนแย่งดื้อๆฮาแลนด์
Just listen to this noise.
แล้วกาเบี้ยว แย่ง คืนได้ตรงนี้
They can sense a winner coming.
เด็กคลา นี่เจอเล่นทิมเบอร์
Jurrien Timber. And Havertz. Determined defending. Bernardo Silva. Silva. De Bruyne now. Incision with the pass.
แล้วฮาแลนด์หลุดลูกนี้ติดลาย่าอยู่นะโอ้โหเกือบโดน 2-1
Crossing like that will help the cause. Magnificent challenge to win it back.
เด็กคลา ทอสซาฮาบัต
Jurrien Timber. Only 5 minutes left for play and tension galore with the teams
ทิมเบอร์ไลส์
together.
ทอสซาจับลูกนี้เหมือนยาว
Arsenal chasing and chasing that winner.
ไม่ผ่าน นะ ทอสซา ไลส์ ฮาบัต
Well, they're keeping their opponents moving and guessing.
มาติเน ลี่ส่งลูกนี้ซาก้าปั่นด้วยซ้ายลูกนี้วืดนะซาก้ายิงอีกทีอุ้ยลอย โอ้โหเหมือนจะไม่ได้ตรงนี้ซาก้า อยู่ดีก็เข้าเฉยเลยนะ วิ่งไปดีใจกับสตาฟแล้วก็ตัวสำรองครับบูกาโยซาก้า
Well, let's take another look.
แล้วดูจับตรงนี้แล้วยิงวืดไปหนึ่งที
That's far too easy.
แล้วบอลมันเข้าทางก็ยิงอีกหนึ่งทีก็เรียบร้อย 2-1ครับบูกาโยซาก้า
Well, as they kick off again, 2-1 the current state of affairs.
Chasing this game, Manchester City, with time running out.
เดอะบอยกระดกลูกนี้ยิงลาย่างช่วยเสียไปได้ลูกนี้
To cover, splendid save.
ช่วงนี้ฟอร์มกำลังมานะครับเรื่องจริงสำหรับ
Corner
ดาวิดลาย่า
up the prospect City for an equaliser. And De Bruyne firing it up.
แล้วลูกนี้ไม่ได้
Short with the clearance. Well, it comes to nothing in the end.
หมดเวลานะครับอาร์เซนอลเฉือนชนะแมนซิตี้ไป2-1นะครับผม วันอาทิตย์นี้ขอให้เรื่องจริงเป็นสกอร์นี้ได้ไหม
Yes, well, it could have gone either way, couldn't it?
ซาลิบาดีใจนะครับต่อหน้ารูเบนดิอาร์
Kept on leading and probably deserved the winner in the end. A great result.
จากที่ได้ลองเล่นมา1แมตช์นะครับก็รู้สึกว่าเหมือน
Lived up to the billing of the
ภาพมันสวยขึ้นนะครับ gameplay ดีขึ้นแต่รู้สึกว่าการบังคับยังไม่ชินเท่าไหร่นะ
Really well today.
อาจจะต้อง ปรับตัวไปสักพักนะครับ
What a big goal that was.
โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะสำหรับคิดว่าการเล่นเราภาพสวยขึ้นทำให้แบบเราอินกับมันมากขึ้นนะ เดี๋ยวต้องทดลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะไปเล่นในโหมดของ Ultimate Team คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ